มามา คราวนี้เงินเข้าทุกที่ทุกทาง เราก็อย่าอายทำกินมัน ใช่มัวแต่รอเงินที่ทำงานอย่างเดียว หนี้สินบางคนก็เยอะแยะ ใช่ไหม ไม่ต้องรอ อันนี้มันไม่เข้า เราต้องหา อืม เดี๋ยวนี้ต้อง จับใส่ถุงมือหมดทุกอย่างแล้วมันจะ หั่นได้ไหมนี่ หั่นไปบ่นไป อืม รอเงิน บางทีรอเงินขายออนไลน์อย่างเดียวมันก็ไม่ได้หรอก เราอยู่ที่ทำงานเราก็ทำ YouTube ไปด้วย อัดมันไปเลย พี่ไก่จากประเทศลาวนะ แกบอกนะ อัดไปโลดวันหนึ่งสิบคลิปนะอัดไปเลย อืม ใครรอเงิน YouTube อย่างเดียวก็ไม่ได้อีกเลยต้องหาอะไรเข้ามาอีก ใช่ไหม นั่นแหละ อะไรมาอีกพิซซ่า โอเค เดี๋ยวจนมามานะ มื่อนี้คนหลายขนาดเรื่องมื่อนี้วันศุกร์ มันมีที่ตัดอยู่แหละ แต่ว่ามัน มันรำคาญ มันสิเว้า YouTube บ่ได้เว้าอัด YouTube บ่ได้ มันจะดังก้องแก้งก้องแก้ง หั่นแค่สามกระป๋องหนึ่งดอก อืม ได้เงินจาก YouTube มาก็ซื้อกาแฟเลี้ยงลูกน้องแล้วบ่แม่นลูกน้องหรอกซื้อกาแฟเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวก อัดไปอัดไป แต่เรื่องหวยนี่บ่เว้าแน่นอนเลย เว้าบ่ได้เรื่องหวย บ่มีโชคทางหวย อีหลีจันมาซื้อบ่ได้เลยหวยนี่บ่เคยถูกจักอย่าง ขูดทางนั้นได้อยู่ขูด ขูดเล่นซื่อๆนั่นนะ บอกรัฐบาลว่าเอาเงินคืนให้รัฐบาลว่าซั่นว่า ซื้อแนวขูดเล่นๆนั่นน่ะ อืมม่วนเด้อันนั้นน่ะ อือฮึ อัดไปโลดพี่ไก่แล้วว่า อัดไปโลด อัดเป็นสิบคลิปไปเลยตัว อัดไปโลดวันๆน่ะ ให้มันหลายๆโลด ดากอนน่ะไอ้ดากอนไอ้ไก่ดากอนน่ะ You need help honey?
I just record do YouTube when I working. Just record. Make money for coffee. <laughs> นะสุเจ้า See, I not talk to no one. I just record. Every minute money, okay? Right? Every minute, honey. You want to join? Come join. No one see you. After I put, someone see you. อันลูกน้องๆอยู่เนี่ยพี่บ่ากันเบิดแหละสาวจันเล่นน้ำเขาจะว่าเป็นเป็นพี่บ่าอืม ทุกอย่างเป็นเงินหมดว่างๆล่ะ เห็นไหม Facebook Facebook ก็ขายออนไลน์ได้ เพจก็ขายออนไลน์ได้ ทุกช่องทางได้เงินหมด อืม เพราะว่าเฟซหลอกลวงอย่างนั้นอย่างนี้ ก็บ่ต้องไป search ไปเบิ่งเขาดอก ต้องไป search ไปเบิ่งดอก เราก็ไม่เห็น เราก็ search แต่เรื่องดีๆ ใส่สลัดไง ว่างๆเป็นเงินทุกอย่าง สามกล่องก่อน จะมาเห็นงานเร็วเด้เจ้านายมักคัก อืม แต่ว่าให้ใส่ถุงมือนี่ติแล้วมันลื่นปัดลื่นปัดนี่นะ แอวว่าลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด มักมวนตัว แต่เปิดเพลงบ่ได้เนาะ เปิดเพลงมันติดลิขสิทธิ์ อืม มีดตัดเค้กนี่ตัดดีดีจ้ะหั่นมะเขือเทศดีดี หั่นมักสับปะรดก็ดีค่ะ อืม จักสิเว้าว่าหยังแต่ก็อัดไปจั่งซี้ล่ะคิดฮอดคน Facebook เว้าไปเรื่อยๆเนาะ ผู้ใดรวยแหน่ก็บ่ได้โจมตีเขาว่าซั่น เว้ย แต่ซังคนนี่แหม ว่าข้อยสิเฮ็ดงานได้ข้อยเต้นจนสะโพกคราบ วะ บ่อยากเฮ็ดก็อย่าเฮ็ดตั่วอย่าไป ด่าหยังเขา แม่นบ่ล่ะ จริงใจหยังมากมายแหม ไปเรื่อยๆตั่วผู้ใดชอบก็ ซื้อไปตั่วนำเจ้าของ ผู้ใดบ่มักเราก็สิไปให้เขามักเราจั่งใดเดี๋ยวนี้นะ แม่นบ่ อือฮึ Eat that shit. Give you all. <laughs> บ่อยากกินหลายดอก ผู้จัดการมาแล้ว ผู้จัดการอ้วน อ้าวอ้วนเอา เป็นรุ่นน้องในสามสิบเจ็ดปีนึง ไมโครคัมมิง ฮัลโหล อ่ะ ก็เลยถังขยะ เลยถังขยะ อืม อัดลงโหลด YouTube นั่นน่ะผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งบ่อยากเบิ่งก็แล้วแต่เขา บ่แม่นดาราเว้ยแต่เราก็เป็นดารา YouTube ใช่ไหม เราก็เป็นดารา YouTube อืม He gone. ขี้เหม็น ขี้เหม็นมากๆ I told I told Santi before the sky fix uh whole fence over here he coming only me. <laughs> I said, then I said, Santi, he look for someone mercy. Oh yeah, <laughs> no mercy today, sorry. <laughs> โอเค ไปละ เนี่ย สนุกสนานไป bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ